คลิปที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาท่านที่เกิดนะฮะในราศีเมษกรกฎตุลแล้วก็ราศีมังกร ซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุนะครับ เราจะมาคอนเฟิร์มกันว่าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกจนถึงต้นเดือนธันวาคมในดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับ และที่สำคัญครับมีเลขมงคลมาให้ด้วยนะ เอาล่ะไม่อยากเป็นการเสียเวลาแล้วนะครับ เราไปคอนเฟิร์มกันเลยดีกว่าครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาคอนเฟิร์มดวงชะตาท่านที่เกิดราศีเมษกรกฎตุลมังกรกันเลยดีกว่านะครับแต่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะหรือไปที่ติดตามแล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนเลยตรงนี้นะฮะกราบขอบพระคุณมากนะฮะเอาละเรามาดูดวงชะตาท่านกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าสี่ราศีนี้นะครับในช่วงนี้นะฮะจิตใจของคุณเนี่ยจะค่อนข้างไปทางสับสนทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกอกถูกใจนะรวมถึงทั้งตัวเองทำด้วยคนอื่นทำด้วยนะมันจะหงุดหงิดไปหมดเลยนะครับและช่วงนี้มันจะสับสนนะแม้แต่จะเลือกทางเดินว่าจะไปทิศทางไหนเนี่ยนะมันก็รู้สึกว่าไปไม่ค่อยจะถูกจะไปซ้ายก็ตัดสินใจไม่ได้นะฮะจะไปขวาก็ไม่แน่ใจคล้ายๆเหมือนว่าเอ๊ะฉันจะเดินต่อดีฉันจะเลิกดีฉันจะทำต่อดีเนี่ยสับสนปนเปไปหมดเลยนะผมบอกอย่างนี้ก่อนตอนนี้เป็นช่วงชะตาที่ชีวิตของคุณเนี่ยควรที่จะต้องหยุดนิ่ง นะครับหยุดนิ่งนะอย่าเพิ่งไปขยับอย่าเพิ่งไปขยายอะไรนะครับช่วงนี้ใจเย็นๆใครมาชวนคุณลงทุนหรืออะไรต่างๆอย่าเพิ่งใจเย็นตัดสินใจอยากเลิกอยากยาอยากออกใจเย็นๆช่วงนี้เพราะว่าการตัดสินใจที่รวดเร็วใช้อารมณ์หรือน้อยอกน้อยใจหรือเพราะความเบื่อหน่ายเนี่ยนะฮะมันจะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นผิดพลาดนะครับแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเพราะงั้นไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้อีกเพราะงั้นตรงนี้นะฮะคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะนิ่งๆไว้ปัญหาอุปสรรคของคุณจะผ่านพ้นไปแน่นอนเลยนะครับช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยล้านะฮะกับปัญหาที่รุมเร้าอยู่นะครับแต่คุณไม่ต้องตกใจนะยังไงนะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้นะฮะก็ยังดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมากันละกันดูสร้างคุณนั้นจะเป็นลักษณะที่ต้นดีปลายร้ายนะครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาอาจจะเกิดเรื่องราวนะครับการทะเลาะเบาะแว้งหรือการเข้าใจผิดกันเพราะคนก็จะอาจจะไม่เข้าใจที่คุณเป็นคนพูดจาตรงโผงผางคุณเป็นคนที่พูดสิ่งใดออกไปก็แบบว่าจริงใจอะนะบางทีเราไม่ค่อยคิดนะฮะเพราะงั้นเนี่ยคุณควรที่จะคิดให้ดีเสียก่อนที่จะพูดนะครับเพราะว่าหลายครั้งนะครับคุณเองเนี่ยนะครับเสียเพื่อนนะครับเสียมิตรภาพหรือมีศัตรูเกิดขึ้นนะฮะจากสิ่งเหล่านี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ถ้าจะมีเรื่องการโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานเป็นไปได้ควรชะลอไปก่อนควรประคับประคองไปก่อนนะครับแล้วจะดีมากๆเลยนะถ้าคุณเนี่ยไม่ใจเย็นนะถ้าคุณใจร้อนเนี่ยปัญหาจะเกิดแน่นอนคุณต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าตามดวงชะตาเนี่ยนะครับคุณเองช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวนะครับเกี่ยวกับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นอาจจะอาจจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับป่วยนะครับหรือว่าตัวคุณเองนั้นอาจจะตาเจ็บหรืออาจจะมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเนื่องจากนะครับมันจะมีเกณฑ์ตามดวงชะตามาสัมพันธ์มากเลยนะสำหรับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะฮะคือดาวที่อังคารเนี่ยมันทำมุมกันนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ช่วงนี้นะฮะระมัดระวังนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟืนไฟนะครับอ่าเพราะว่าดาวอังคารนี่เป็นเจ้าเรือของราศีเมษด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมันยังสัมพันธ์ถึงทั้งกรกฎด้วยแล้วก็สัมพันธ์ทั้งมังกรด้วยนะครับแล้วก็ในราศีตุลเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับระวังฟืนไฟระวังของร้อนระวังเรื่องของมีคมแต่จะมีโอกาสได้ลาภจากคนที่มาหาเราหรือเพื่อนเก่าของเราง่ายๆครับสมมุติว่าคุณไม่ได้เจอเพื่อนเก่ามานานนะสมมติคุณเจอเพื่อนเก่าปุ๊บคุณถามเลยช่วงนี้มีเลขมงคลอะไรเด็ดๆหรือเปล่าเออนะครับนะตรงนี้นะฮะเขาจะมีเกณฑ์นำโชคให้คุณนะครับแล้วก็คุณเองนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับปัญหาคุณทั้งหลายทั้งปวงเรื่องการเงินเรื่องปัญหาชีวิตคุณจะผ่านพ้นไปแน่นอนเพราะว่าดวงคุณในช่วงนี้จะได้รับความเมตตาฮะจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยใช้ความคุ้มครอง คือหมายความว่าช่วงนี้นะถ้าคุณสวดมนต์นะสวดมนต์นั่งสมาธิท่องคาถาเงินล้านนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงสิ่งที่คุณปรารถนานะนะอาจจะหวังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปลดหนี้ปลดสินนะคิดไปเลยครับเราคิดสิ่งดีเราหวังไปเลยบางคนบอกอุ้ย ร้องขอไม่ได้โลกนี้มีแต่การร้องขอทั้งนั้นครับถ้าเกิดบอกร้องขอไม่ได้อย่างนั้นอ่าแบบอย่างนั้นลูกก็ร้องขอแม่ไม่ได้สิครับชีวิตมนุษย์เรามันร้องขอทั้งนั้นแหละครับนะฮะทำงานก็ร้องขอเงินเด็กน้อยเกิดมาก็ร้องอยากกินนมก็ร้องอยากกินข้าวครับนะฮะเพราะนั้นชีวิตมนุษย์เรามีแต่การร้องขอครับถ้าใครบอกร้องขอไม่สำเร็จผลอันนี้ไม่จริงนะฮะชีวิตเราคุณนึกให้ดีฮะเราร้องขอทั้งนั้นเพราะงั้นการที่เราร้องขอเป็นการตั้งนะฮะตั้งความหวังตั้งจิตเอาไว้นะครับในสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนานะครับเมื่อจิตมันแน่มันนิ่งนะครับมันเป็นหนึ่งเนี่ยมันย่อมเกิดฤทธานุภาพเกิดอภิญญาได้นะครับเพราะนั้นครับตั้งสิ่งที่หวังไว้เลยตอนนี้คุณมีปัญหาชีวิตอะไรนะฮะตั้งไว้เลยครับมองเห็นภาพที่ตัวเองสำเร็จนะครับแล้วตรงนี้มันจะผ่านพ้นไปได้แล้วสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จคุณมีโอกาสที่จะมีลาภใหญ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะครับในช่วงนี้มันจะผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการเงินและวิกฤตของชีวิตไปได้อย่างแน่นอนเลยนะครับคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภนะครับถ้ามีการเจรจาติดต่อธุรกิจการงานนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณอยากได้อะไรเสริมนะครับโดยเฉพาะนะครับเกี่ยวข้องกับของที่เป็นมูเตรูนะผมแนะนำกำไลเลยนะฮะกำไลของผมเนี่ยนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยากจะหาสิ่งของมงคลนะครับสวยๆงามๆเครื่องประดับติดตัวนะครับเรียกได้ว่าแหม่สุดยอดการมูเลยและที่สำคัญเลยเป็นกำลังใจและดวงดีด้วยนะครับนั่นคือกำไลสิบสองราศีของผมนะนี่ครับผมใส่คาถาสิบเอ็ดบทเอาไว้นะฮะปลุกเสกด้วยราชาฤกษ์นะครับพร้อมกันนั้นยังมีสามสิบสองราศีหนุนดวงพิชตาอยู่ในนี้ด้วยนะครับถ้าในที่ใส่นอกจากสวยงามแล้วนะยังได้ความดวงดีไปด้วยนะครับทำจากสเลดนะครับไม่ลอกไม่ดำนะครับถ้าได้สนใจนะครับนี่เลยพิมพ์คำว่าสนใจ ลงในคอมเมนต์เลยนะครับหรือว่านะครับทักข้อความมาได้เลยครับนะฮะว่าต้องการบูชากำไลรีบๆด่วนๆเลยเป็นกำลังใจกับท่านอย่างแน่นอนนะครับกดเลยครับตอนนี้ว่าสนใจต่อเลยนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าท่านนะฮะตั้งจิตตั้งใจให้ดีแล้วก็พูดจาต้องพูดจาให้ดีนะครับช่วงนี้พูดให้ไพเราะและยิ้มเข้าไว้จำคำพูดผมนะครับในช่วงนี้เคล็ดลับสำคัญที่จะรวยคุณต้องยิ้มเข้าไว้นะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จดีมากเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนคุณนะครับช่วงนี้คุณต้องมีกำลังใจให้มากเนื่องจากมันจะมีคนเนี่ยคอยมาจับผิดคอยมาดูถูกคุณแต่ผมแนะนำนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้นะให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับยาขม หรือว่าสมุนไพรของผมเช่นบอระเพ็ดเงี้ยนะฮะอ่าทำบุญเลยครับนะฮะทำบุญนะครับหรืออาจจะเป็นยุกยาทำจากบอระเพ็ดก็ได้นะฮะหรือยาขมก็ได้เสร็จแล้วให้ให้กรวดน้ำนะครับแล้วก็ระลึกถึงคนที่รังแกเราคนที่ดูหมิ่นดูแคลนเรานะครับมันจะส่งผลทำให้เขาเนี่ยพูดอะไรไม่ค่อยออกครับที่สำคัญนะคุณมีโอกาสจะได้พบนะฮะมิตรสหายเก่าได้เห็นของแปลกๆสัตว์แปลกๆได้ชมวัตถุโบราณนะครับแต่ต้องระวังสุขภาพนิดนึงนะเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงฮะช่วงนี้อย่าไปตากแดดตากฝนนะเออนะเพราะรู้สึกว่าจะป่วยง่ายนิดนึงตรงนี้ต้องระวังนะครับในส่วนเรื่องของความรักนี่ก็ถือว่าไปได้นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับดูดูไปก่อนนะตรงนี้จะดีนะครับที่สำคัญครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับพยายามสงบปากสงบคำยิ้มเข้าไว้อะไรยอมได้ก็ยอมครับนะฮะตรงนี้และชีวิตของท่านจะมีความสุขอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับเลขมงคลของท่านในช่วงนี้นะครับก็คือหนึ่ง สี่ สาม เจ็ดนะครับนี่คือเลขมงคลสำหรับช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงหนึ่งธันวาคมนะครับสองงวดนะฮะลองติดตามดูนะครับ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ดครับลองสับกับกันหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่งเลขเหล่านี้จะนำโชคให้คุณนะครับ